นี้ครับ เป็นผลไม้ระหว่างสตรอเบอรี่กับเบอร์รี่ เบอร์รี่มันแข็งนะฮะเบอร์ห้า ห้าสิบวินะครับ แต่น้ำแข็งผมน่าจะได้อีกน่าจะไม่พอหรือเปล่า นะฮะเล็กอ่า นี่ครับ นี่นะฮะเบอร์ห้านะครับเพราะว่าเบอร์รี่มันแข็ง กดปั่นแล้วก็ไปทำอย่างอื่นให้เครื่องมาจัดการเองนะฮะสบาย ถ้าเห็นว่ามันละเอียดแล้วกด stop ให้หยุดการทำงานก็ได้นะครับไม่ต้องรอจนมันเสร็จ เนี่ยนะฮะ เบอร์รี่อ่ะให้ดูความละเอียด ไม่มีเขาเรียกว่าละเอียดหมดนะฮะไม่มีส่วนไหนที่มันดูใหญ่กว่าปกติเลยคือเขาเรียกว่านี่ฮะเหนียว พอดีผมมือใหม่นะฮะ ขายแต่เครื่องนะฮะตัวนี่เลยไม่ทำนะฮะเดี๋ยวต่อดูแก้วต่อไปได้เลยครับ